ผมสวัสดีคุณแม่ครับ
จ้าสวัสดีหาเฮงคิดฮอดอยู่หลายมื้อหลายวันแล้วบ่ได้
อ่า สวัสดี
ท้าหากันเนาะ
อ่า <laughs> พี่น้องมาตามต่อแนวทางปู่ดำคำหมื่นได้อพี่น้องเด้อนี่ข่าวว่าแตกสะแตกไส้บ่แม่
จ้าเลขต่างประเทศ
อ่ะ
แตกตะวันจันทร์66มาเลยวันพุธก็ติมันแตกอีก
เออ
65จ้า
โอ้
665อีก
หลังรัฐบาลไทยออกมาขึ้นต่างประเทศนี่แตกสนั่นมาเด้อตัวนี่จันทร์พุธศุกร์เด้อตัวนี่
แม่นจันทร์ก็66กับปล่อย
อ่ะ
FC ทางโทรศัพท์เพิ่นโทรมาผู้เพิ่นยังห่วงอยู่เพิ่นก็
ครับ
โทรมาได้ไร จ้า
อืมพี่น้อง
แม่นบัดนี้อั่น มาวันพุธเพิ่นก็ถามอีกแม่ได้ตัวใด
อ่ะ อืม
เลขตัวเก่าเฮาล่ะเลขผู้ดำเฮา665เด้อ599เด้อบางทีก็อัดไปอีก65บ่ได้กลับแล้วจ้ะมาหาเฮง
อ่า เพราะว่า995 665นะแม่เนาะ
จ้าก็เลขรัฐบาลไทยเขาก็ปล่อย 665นำเนาะ
อืม ครับผม 65 95พี่น้อง อ่า
แม่นมาแตกแล้วอีกแล้วบัดนี้วันศุกร์ก็
อ่า
FC ก็โทรมาอีกขอเลยแม่
นะ
แม่จุดธูปไว้บ่ทันแตกแต่หาที่ซี่คั่นนะเอาออกที่ซี่
โอ้ <laughs>
คือกันอีกโอ้
เออ
ยเนาะ
รวยกันสนั่นเลยตัวนี้
แต่นั่นวันไหวบ่ได้กลับเลยแล้ว
อ่า เอาพี่น้องบาดนี้เฮามาตามรัฐบาลไทยได้อพี่น้องได้องวดประจำวันที่1ตุลาครับผมเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางปู่ดำคำหมื่นนะ
จ้ะ
มาตามตัวเลข
แม่มันอยู่นำลูกสาวเพิ่นสิคลอดไอ้นะคลอดอัน หลานผู้หญิงเพิ่นได้น่ะเพิ่นสิคลอดสิ้นเดือนน่ะ
โอ้อ้าว
แม่นบัดนี้
เพิ่นให้สิแม่นตัวซะแม่
แม่เลยมา ฮะ
คนท้องให้สิแม่นตัว
แต่จังว่ามันแฮงนำหลานสาวนำล่ะ
<laughs> เพิ่นว่า
ว่าปล่อยอยู่พี่ก็หลานบอกว่าโอ้ยเพิ่นอยากได้เป็ดน้อยเพิ่นก็ได้เป็ดน้อยอยู่ดอก
เอ้
จ้าให้ตุ๊กตาเพิ่นนั่นล่ะเพิ่น
โอ
แฮงอยู่เด้
้
บัดนี้ FC เอ้ยสิ้นเดือนนั่นหลานสาวเพิ่นสิคลอดแล้วล่ะ
อ่ะ
ให้ FC ซื้อเอา
ครับ
ฝันอยู่มาอยู่นี่ภูมิเพิ่นก็ดีอยู่ดอกปู่ดำก็นำมาอยู่
ครับผม
จ้า พ่อแล้วฝัน
อ่ะ
นี่ เลข3ตัว
ปาดโทษ
ค่ะพ่อแล้วก็ฝันแม่นนี่เห็นบ่ไอ้เลขไอ้ที่มันไปหาที่มันออกลาวอยู่บ่เช้าน่ะ
โอ้
ต่างประเทศอยู่บ่เช้าน่ะ
ก็คือไป
แม่น
ง่ายมองไปอยู่ไหมแม่นบ่แม่ไปเฝ้าลูกเฝ้าหลานแม่นบ่
แม่นแล้วก็นำมาคือเก่าล่ะก็บอกแล้วเอาปากไว้ว่า
อ่า อ่าเพิ่น นำ
ไปบอกอยู่พุ่นให้เขาเลขธูปให้ถูกบ่ต้องได้มาขอเที่ยวมายาก
อ่า ครับผม
ว่า อันนี้สิมาเลี้ยงมาเจียดอกกลับมาเที่ยวเขาเที่ยวน้ำก่อนในวางสิดอก
เออ
วันนี้พ่อก็เลยฝัน
ครับผม
ก้อนแม่อยู่ดอกที่ปุ่นมันว่าฝันได้โตเนาะมาหาเฮงเนาะ
อ่ะ โอ้
มันอยู่น้ำลูกสาวเลข ตอนนั้นมันอยู่น้ำลูกสาว เลขเคยถือ3ตัวอยู่วันนี้พ่อฝันว่าเลขออก
อือ
652พะนะ
ว้าย
คนฝันในเลข652เฒ่า มึงงามแท้ว่า
โอ้
วันนี้แม่ก็เลยว่าโอ๊ยข้อยก็ฝันว่าได้ขี่ช้างฝันว่ามื้อนั้นฝันว่าได้เก็บเห็ดละโงกเห็ดอัน เห็ดละโงกได้บักตาแม่เลขต่างประเทศออกเนาะมหาเฮงเนาะ
ครับผม
ออก3ตัวเลยดิ644น่ะ
อืมครับ
จ้ะบัดนี้พ่อฝันว่า เลขน่ะออก เลขรัฐบาลไทยล่ะสิแม่นน่ะ
อ่า
อ่ะอัน652คันบ่แม่นให้เพิ่นเอาไปซื้อละอันต่างประเทศนำเด้อมื้ออื่นซะนี้
โอ้เอ้า652 นี่
652นี่เด้อ
เป็นวันที่1 ตุลานี่แม่นบ่แม่
แม่นแต่เก่าก็สิเพิ่นสิไปออกกันต่างประเทศก่อนดิ652เนี่ย
อ่า
แล้วฝัน บาดนี้
โอ้
รับไปอีกบ่ทันได้แจ้งดิ <laughs> ตีนะผู้เฒ่าตื่นสวยเนาะบ่มีเวียกอยู่พี่
ครับผม
อันนี้แม่ก็เลยฝันได้
อ่ะ
ว่าแม่ถูกรางวัลที่หนึ่งอีกแล้วพะนะโอ้ยมันสิแม่นนี่มันเนาะมันสิเข้าบ่เนาะมาเข้าจังแต่ต่างประเทศบ่เข้าใหญ่ให้
โอ้
FC จักเทื่อซั่นเนาะ
เออ
นี่ฝันว่าเลขออกรางวัลที่หนึ่งโตเก่าพะนะมหาเฮงเอ้ยฝันน่ะ
ฝันว่ารางวัลที่หนึ่งออกตัวเก่า
โตเก่า จ้า
เพิ่นมาบอกบ่แม่
ฮะ
เพิ่นมาเข้าฝันบอกว่าติ
นั่นล่ะออกตัวเก่าพะนะเลขอันเลขรางวัลที่หนึ่งมาอีกแล้วนี่ปะนี่
อ๋อเพิ่นบอกเป็นตัวบ่แม่ว่าตัวเก่านี่
รางวัลที่หนึ่งก็เป็นตัวนั่นล่ะ205 995ตัวเก่านั่นล่ะ
เอ้า
จ้า เลข995ตัวเก่านั่นล่ะ
โอ้เอ้า
เห็นบ่เลขต่างประเทศเอามาออกแต่ตัวเก่าแล้วบอกไว้ออกซุมื้อเอา
แม่ฝันได้หกตัวได้ติ
ฝันว่าเลขรางวัลที่หนึ่งหกตัวเลยแล้วฝันว่าถือความไปแล้ว
ออกตัวใดก็แม่ตัวใดก็ <laughs> ฮะ
อัน แม่ก็จำบ่จักตัวท้ายก็995ก็ตัวเก่าเฮาปล่อยไปก็สิ3 305จะน้องหาหญิง
โอ้
นั่นล่ะ มันก็ใกล้เคียงของพ่ออยู่พ่อก็ได้หาคัน52
652คุณพ่อคนฝันได้652พี่น้อง
แม่นของแม่มันนั่น995มันจำได้ว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งอันที่อันเก่าล่ะตัวเก่าบอกไว้แล้วว่าสิแม่ จ้ะ
โอ้ โอ้ตัวเก่า
เอามันก็สิออกตัวเก่าบอกไว้แล้วว่าจั่งซี้นะมันเพิ่นออกอันต่างประเทศไปแล้วซุมื้อเนาะ66 6665
อ่ะ
อันนี้ 44น่ะจ้ะ
อ่ะ
ตอนนี้ว่าตัวเก่ากูบอกไปแล้วก็สิบ่แม่น995เด้อแต่นี่แม่ก็นั่งคิดอยู่
โอ้เอาตัวเก่าพี่น้อง
แม่น
95
995 ปัจจุบันเลขที่ลูกสาวว่าทำไมยามใดเนี่ยสิออกตัวเทีย205 305มันก็ตรงกันเนาะ
อืม
แม่นอันนี้อัน94ก็ออกไปแล้วบ้านที่เลขที่ลูกสาวน่ะ205/94น่ะออกไปแล้วมันยังเหลืออยู่นี่ล่ะ205นี่ล่ะจ้ะ ฝันดีอยู่มาหาเยงเอ้ยมาอยู่พี่ฝันดีได้โตก็อยู่พุ่นอยู่ดิ
ฝันว่าได้ขี่ช้างบ่แม่
ฝันนี้เมื่อคืนได้ขี่ช้างยังว่า
โอ้ครับผม
คืนก่อนน่ะมันกับพ่อน่ะ
อืม
ถือเลขแล้วรางวัลที่หนึ่งแต่ซึ่งแม่ก็ถือซุมื้ออีหลีวันถอไปตั้งประเทศน่ะ
โอ้
ให้ FC ซื้อให้ก็ได้วันศุกร์นี่แหม
โอ้หล่อน ฝันนี่ก็คืออยากไป ต่างประเทศก่อนก็ได้ อยากไป
ไปต่างประเทศก่อนเด้อ 205
ถึงรัฐบาลไทยก็ได้เนาะแม่เนาะ
แม่นให้ไปต่างประเทศก่อนก็ได้วันจันทร์นี่
อ่า อันบ้านเลขที่อันลูกสาวเท่าไหร่ก่อนแม่
205ซึ่งตรงกับแม่ฝันที่ปู่บอกว่าให้เอาตัวเก่าเฮามาซื้อ
อ่า
มันเป็นรางวัลที่หนึ่งอีกเพราะนะ เอาวางซะจนดอกคนไปออกตะลาวตะต่างประเทศ
205
จ้า
อ่า หกตัว
ของแม่305กับ995
305995
นั่นล่ะจ้า ของพ่อมัน652คันว่าหลายตัวก็บ่ลงของพ่อก็ได้
305 305995พี่น้องของคุณแม่เพิ่นเด้อหกตัวครับผม
คันมื้ออื่นก็สิเอา ต่างประเทศก็ยังค่อยโทรมายามมื้อเช้าเนาะ
05
โอเค
995บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็แม่
205/94แต่ออกไปแล้ว94 เหลือ205
โอ้
มันใจ205นี่แหละงวดเนี่ยจ้ะ3205นี่นะ305 205
205ใกล้เคียงกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ แล้วก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ
โอ้มันก็ ตัวเดียวกันเนาะ25สิเนาะ25กับ 625
จ้ะ 05กับตัวเดียวกันกับแม่ฝันนั่นน่ะ
อ่ะ 05 995พี่น้อง
แบบนี้ตั้งประเทศก็ ออกตั้งแต่ของเรามาเรียกเป็นเบิดแอแลน
พี่น้องผู้ใดที่ใครที่ติดตามปู่ดำคำหมื่นได้พี่น้องเด้อ ชุดนี้แหละเอาไปฮอดรัฐบาลไทยแล้วก็ เอาไปไล่วันพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่น ได้มาแทบทุกงวดนะพี่น้อง เนาะสำหรับ
วันนี้เห็น มื้ออื่นสิเอาเลขต่างประเทศอีกบ่
ว่า กะครับผมฮอดมือก่อนแม่เพราะว่าเขาจะ FC สิสับสนแม่ FC สับสนว่าเมื่อเป็นงวดไหนแท้ปัจจุบันนะ
จ้ะ ขออันฝากไปให้เพิ่นซื้อเลขรัฐบาลไทย05ไว้อีกในเด้องวดนี้เด้อตามนี่เด้อ FC เอ้ยื
อ ม
รัฐบาลไทย05ลอตเตอรี่เด้อ
อ่า
นะงวดนี้ล่ะแม่มั่นใจอยู่ฝันว่าได้ขี่ช้างหลังจากมื้อนั้นรู้มื้อรุ่นมาอีกขึ้นรุ่นมาอีก
อืม
ขี่ช้างก็ฝันดีแล้วแหละก็ถือแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวไปต่างประเทศจะให้
05
FC ได้เด้
อืม
อ หาเฮงเอ้ยงวด
05กันเน้นๆจักหน่อยแล้วแม่เนาะกับ995เนาะ
เน้นจ้าเน้น05ล่างนั่นล่ะ
05แม่ก็เน้นล่างมาแตะไดได้อพี่น้องเด้อ เอา
แม่น
นี่เป็นงวด
เบิ่งสิแตกหมดอื่นเปียก
เอางวด วันที่1เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าผู้ใดอยากไปต่างประเทศก็ไปได้เนาะแต่ว่าแอดมินก็
แต่ว่าเราเฮ็ดให้แม่ให้แก้หน้าให้แม่คักซะ FC โทรมาดีใจจนไห้พุ่นละมาหาเฮงให้เขาคักหลายื
อ ม
เขาบ่ได้กลับเลยล่ะจ้ะ
อืม
บ่มีมื้อได้กลับเลขวันศุกร์ก็บ่ได้กลับอีกโอ้ย
อืม
ยังบ่โทรมาให้เอาเลขต่างประเทศไปให้
อืม
FC ซะเนาะซะเนาะ
พี่น้องเนาะ ฝากต้น
จ้ะ ให้โชคดีทุกคนเนาะมาหาเฮงเนาะ
ครับผม
อย่าลืมโทรหาแม่ดูๆนี่เด้อ
เอา ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับ
จ้ะที่ได้คือจ้ะจ้ะ
เอาครับผม
จ้ะ
สรุปครับผมสรุปแนวทางปู่ดำคำหมื่นครับ เนาะงวดประจำวันที่1 ตุลาครับผมเนาะ เรียกความฝันพี่น้องง่ายมองไม่กับปู่ดำกับไปนั่บอกคือเก่าคุณแม่ว่า แคปหน้าจอครับผมชุดต่องวดได้พี่น้องเด้อ95 65พี่น้องกับหัวกับอยู่นี่แหละเนาะ05 25ไม่ไปไหนครับผม สกๆมันๆลำๆด้วยๆครับผมใครที่ติดตามปู่ดำคำหมื่นครับสวัสดีครับ